สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ชุดที่ 1 ค่ะ กระทิง Bison เป็นวัวป่าพันธุ์เอเชียที่ตัวใหญ่ที่สุดน้ำหนักเกือบถึง 1 ตัน เมื่ออยู่ในวัยที่สมบูรณ์เต็มที่จะมีกำลังมหาศาล และมีความว่องไว ขาสั้นและโหนกหลัง แสดงถึงโครงสร้างที่แข็งแรงของสัตว์ชนิดนี้ กระทิงวิ่งและกระโดดได้อย่างรวดเร็วมาก กระเรียนหัวหงอน ภาษาอังกฤษว่าแอนติกอน มีลักษณะเด่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ มีขนสีทอง เป็นกระจุก อยู่บนกระหม่อม ขนตามตัวจะมีสีเทาปนดำ พบเฉพาะในทวีปแอฟริกาตะวันออก และในปัจจุบันยังมีปริมาณมากพอสมควรในธรรมชาติ สุนัข Dog เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมและอยู่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุด และมีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจสามารถเพาะเลี้ยงได้ไว้จำหน่ายได้ ออกลูกประมาณ 3-10 ตัว และสุนัขเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์ จระเข้น้ำจืด คอกโคไดล์ มีรูปร่างคล้ายคลึงกับจระเข้น้ำเค็ม ผิดกันตรงที่จระเข้น้ำจืด ลำตัวป้อมสั้นกว่า ปากค่อนข้างทู่ ลักษณะสำคัญของจระเข้ชนิดนี้ จะมีเกล็ดตรงบริเวณท้ายทอย 4 เกล็ด มีความยาวประมาณ 2.00 ถึง 3.60 เมตร ช้างเอเชีย Elephant เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าธรรมชาติ บนพื้นแผ่นดินใหญ่ของทวีปเอเชีย ได้แก่ประเทศเนปาล ภูฏาน อินเดีย พม่า ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา และวันยูนาน และมาเลเซียสำหรับประเทศไทยพบกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ นกกระจอกเทศ ภาษาอังกฤษว่าออสติก นกกระจอกเทศมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา เป็นนกใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงประมาณ 2 เมตรเศษ หนักถึง 160 กิโลกรัม ปีกเล็กบินไม่ได้ ขาใหญ่แข็งแรง มีนิ้วข้างละ 2 นิ้ว วิ่งเร็วได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ม้าลาย ซีบรา พบทั่วไปในทวีปแอฟริกาแถบที่ราบโล่ง ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ลำตัวมีลายสีดำขาวสะดุดตา ตัดกันชัดเจน จมูกดำ ขนแผงคอสั้น ใบหูและในตาโต กีบเท้ากลมเล็ก อาศัยอยู่ตามที่ราบโล่งที่เป็นหญ้า อยู่รวมกันเป็นฝูง ฝูงหนึ่งมีหลายร้อยตัวจนถึงเป็นพัน แมว cat เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่ง และเป็นที่ได้รับความนิยมจากผู้เลี้ยงเนื่องจากสัญชาตญาณของแมวเป็นศัตรูโดยธรรมชาติกับหนู ซึ่งหนูนั้นเป็นสัตว์ที่ก่อความเดือดร้อนแก่มนุษย์ และแมวนั้นยังเป็นเพื่อนแก้เหงาของมนุษย์อีกด้วย ยีราฟ giraffe ยีราฟจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีความสูงที่สุด สามารถวัดได้ถึง 6 เมตร ทั้งสองเพศจะมีสองเขา ลักษณะจะมีจุดหรือลายที่ลำตัว การหากินจะปะปนอยู่กับสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่น พวกม้าลาย นกกระจอกเทศ และแอนติโลป แรด ภาษาอังกฤษว่า Rhinoceros เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ความสูงที่ไหล่ 1.60 ถึง 1.75 เมตร น้ำหนัก 1,500 ถึง 2,000 กิโล ชอบนอนในปลักโคลนตมหนองน้ำ เพื่อไม่ให้หนังแตกและถูกแมลงรบกวน มีสายตาไม่ค่อยดีนัก แต่มีประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นดีมาก ชอบกินยอดไม้ ใบไม้ และผลไม้ เสือโคร่ง Tiger มีลักษณะที่พบ ยาวหัวถึงลำตัว 1.68 ถึง 2.27 เมตร หาง 0.94 ถึง 1.18 เมตร น้ำหนัก 180 ถึง 245 กิโลกรัม รูปร่างลักษณะเสือโคร่งเป็นเสือขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเสือ ลำตัวมีสีเทา แกมเหลือง หรือน้ำตาลอมเหลือง สุนัขจิ้งจอก Fox Fox ถิ่นกำเนิดที่มักจะพบเห็นได้ทั่วไปในป่าเอเชียเขตร้อนจากเนปาล พม่า และประเทศไทย พบมากในภาคอีสาน นิสัยชอบหากินเวลากลางคืน กลางวันมักนอนอยู่ในโพรงดิน หากมีหลายตัว สามารถไล่จับกินสัตว์เล็กๆต่างๆ หมีหมา Malayan bear Malayan bear ทั่วไปมีรูปร่างไม่ใหญ่นัก มีขนาดความสูงประมาณ 1 เมตรถึง 1.40 เมตร น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 27 ถึง 65 กิโลกรัม มีลักษณะใบหูกลมเล็ก ขาสั้น สีดำทั้งตัว ใต้คอมีขนสีเหลืองรูปตัวยู ออกหากินตอนค่ำคืนในป่าทึบ ลิง ซิมแปนซี ซิมแปนซี ภาษาอังกฤษจะซิมแปนซีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช้คำว่า monkey นะคะ เป็นลิงที่ไม่มีหาง และมีลักษณะคล้ายคนมาก แขนขายาวพอๆกัน ฉลาดและมีเชาวน์ปัญญาเกือบเท่าคน มีความจำดีและมีความรู้สึกเช่นเดียวกับคน ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง อาศัยบนต้นไม้ พบมากในทวีปแอฟริกา ฮิปโปโปเตมัสแคระ ภาษาอังกฤษว่าฮิปโปโปเตมัส มักจะอาศัยอยู่บริเวณเขตป่า ฝนทางตะวันตกของทวีปแอฟริกา ลักษณะทั่วไปจะมีขนาดเล็กกว่าฮิปโปโปเตมัสธรรมดา ลำตัวยาว 140 ถึง 160 เซนติเมตร หางยาว 25 เซนติเมตร สูง 75 ถึง 80 เซนติเมตร น้ำหนัก 180 ถึง 260 กิโลกรัม มีขนดกที่หางและหู และตามลำตัวเล็กน้อย